วันนี้เอากบยางหนานทรมานะครับ นี่ครับ ใช้ได้นะครับ ตัวนี้ เต็มปากเต็มคำครับ กัดทีเดียวกลืน แทบจะลงคอไปเลยครับ ลืมเอาขากล้องมานะครับ เลยต้องอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ถ่ายตอนที่มันกัดนะครับ นี่ครับ หมายสวยๆครับ ตีไปตรงท่อฝั่งโน้นนะครับ ตูมเดียวรู้เรื่องครับ กบยางหนานทร ใช้ได้ ได้อีกตัวแล้วนะครับ ตัวเดิมนะครับ กบยางตัวเดิมนะครับ นี่ครับ กระโดดกัดกันเลยทีเดียว นี่ครับ หน้าประตูน้ำนะครับ หมายหน้าประตูน้ำนี่นะครับ กัดช่วงพักปอดตรงหญ้าขนที่ไฟไหม้ตรงนั้นนะครับ สายสวยครับ ตัวที่สามนะครับ เหยื่อตัวเดิมนะครับ นี่นะครับ ไซส์โลนะครับ ตีเลาะข้างคันมานะครับ นี่นะครับ ไม่มีหลุดครับ ทีเดียวครับ กลืนลงคอเลย ยอด ฝากกดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับ